แม่ง ความเราบ่โดดบ่เจอเต็บ ก็เมื่อกี้ไปแล้วกูยุ่งซี่ตลอดทางนะ บ่ต้องกดลงเลยอะ
แล้วก็บักข้าง
ตอนดอง ไม่เหยียบอ่ะ
เนี่ย
นกอ่ะ เอาไปเฮ็ด
ไป
ของประดับตกแต่งอยู่บ้าน
เติมน้ำมันก่อน กล้องกูจอดแต่มึงลงแล้วมึงก็วิ่งเลยนะ วิ่งไปใส่ตัวระเบิดอะ
ไอ้เหี้ยแล้ว เออไปไกลๆก่อนดิ ไปไกลดิ
คนเราจะมีการเสียสละ นี่เดี๋ยววะ
แล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว แล้วมาแล้ว
เฮ้ยกล้องกล้อง กล้อง กล้อง
บอกว่ามันแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
มีตัวยี่ดาบนมันบังอ่ะ
แล้วมึงชะลอทันทีอะ เดี๋ยวผมเว้ย เหี้ยซอยกูเด้สัส
เดี๋ยวขี่รถไป
มันติดอยู่ข้างหูกูเว้ย ไอ้เหี้ย
สุดรถ
โอ้คนแม่งเอ้ยประตูหน้าร้านจะเปิดอีก
เฮ้ยกู
โอ้โหแม่งโดดมาพร้อมกันเลย กูยอมถูกกันได้ยอมกันได้
เฮ้ยระเบิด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 
เว้ย
กูตาย เฮ้ยตัวระเบิด
เปลี่ยนเรื่องของมึงอีกละ เปิดคำสิบอกเลยว่า
กูต้องมาตายกูต้องมาตาย
เหี้ยเมื่อกี้แม่ง มึงไปชะลอเฮ็ดอย่างกูอยากรู้มึงชะลอเบิ่งไอ้เหี้ย
บอกกูได้ฉลอ ซอมบี้มันบังกันจะบ่ มันบังหน้ารถอะ
มึงก็บ่ถอย
มันถอยบ่ได้ ถอยซอมบี้ระเบิดมันก็ต่ำอะ
ไม่ได้อยู่หม่องใดในไอ้เหี้ย ครับเลย
จะตาย
เกิดไกลอยู่เกิดอยู่หม่องสนามบิน แม่งไกลแท้วะไอ้เหี้ย ไกลกับเหี้ยอะไรสัตว์
นะคนเรามีผิดพลาดกันได้
นี่แม่แทนที่จอดด้วยไก่ครับนี่ขี้ขอป้อมไปเลยไอ้เหี้ย
เอายีรอมันไงเรามันเล่นตามไง
เป็นไงอะสัตว์เจอบอดี้บล็อกอะ แต่แม่งละลานค่าเสียบประตูเปิดไว้พร้อมไอ้เหี้ยซาโดดเข้าไปได้แล้วกูกะว่ายังไงกูเจอสองตัวถ้าว่าโดดเข้าไปยัดแม่ออกมาประตูเปิดจบ
ก็ปิด
บอกได้สรรหาเปิดประตูล้านไว้ไอ้เหี้ย อู้ซาโดดเข้าหน้าต่างได้แล้วเอ้ยรอดละไอ้เหี้ยภาพที่เห็นคือแม่งย่างเข้ามาในร้านค้าประมาณ4 ตัว อะไรสองตัวไอ้ เหี้ยอย่างดีวะ แต่วันนั้นถ้ากูมีระเบิดกูยิงโน้ตอัดไปแล้วแต่กูบ่มีเหี้ยอะไรเงี้ย โอ้
ปืนกูขัดเลย
ประเด็นคือ fame point กูเหลือศูนย์ อะไรกันครับเนี่ย
แล้วมันรถมันตกหลุมไอ้เหี้ย
ห่วมกันเลยทีเดียวเชียว ยังดูปั๊มอยู่มันเนี่ย
เยอะ
บลังแรกไปเฮีย เอามีเบิดยังเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ภาพที่กูเห็นคือไม่โดดมาตามกูอยู่ประมาณ6โต บอดี้บ็อกกูอีก4โต กำลังแล่นมาอีก2โตไอ้เหี้ย ซูเปอร์แมนนั่นอะไรเหี้ยเอาแล้วเลเซอร์ออกจากตาได้เหรอไม่ชนะ แม่งโดดมาพร้อมกันอะโดดขึ้นกำแพงอะแล้วแม่งโดดพร้อมกันพร้อมไม่ใช่ โคตรเท่
นึกไม่ตายใส่
ใจมองแท่งน้ำไหมครับ
มึงอยากโดนระเบิดตายเลย
โคตรโดนทุกอย่างไอ้เหี้ย
อุ้ยกระเป๋ากูพังหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ปอดตอนกำลังจะปีนหน้าต่างอ่ะซอมบี้แม่งบอดี้บล็อกกูตีโตแม่งตบกูได้ประมาณ10 เทียแล้ว แม่งว่ากูตายละในใจกูตายแล้วตายแน่
แล้วปืนมันขัดวะ
ยังไม่ดวงดีไอ้เหี้ย ดวงดีครับเมื่อเอินดวงดีบ่ได้วะไอ้เหี้ยดวงซวยครับ มีความซวยในดวงดีอะ โดดเข้าไปแล้วล่านได้แล้วไม่เชื่อเจอตัวเหี้ยกับบ่รู้
แม็กสอง
ต้องผมกูก็เป็นอย่างที่วะ เพราะว่ากูบ่ตายแน่นอนเลย บ่นึกบ่ฝันว่าสิมาตายกับปั๊มน้ำมัน ไอ้เหี้ย พังเบิดไอ้เหี้ย
มีแต่กูรอดได้เว้ย
โอ้กูตายเลยครับ ใช่เหี้ยนะ สัตว์ กูแวะร้านเหี้ยนี่กัน เพื่อเจอเต็ปไอ้เหี้ย ไอ้เจออีหลีห้อง จับในเมื่อวานเมื่อกี้ บัดเดี๋ยวนี้ กระเป๋าพังหมดเลยเหี้ย บ่น่าเลยไอ้สัตว์ บ่น่าขี่ ATV มาเลยไอ้เหี้ย
มอไซค์หนักกว่านี้
ไม่เอากองเทียนสัตว์ มอไซค์แม่งเหมือนโดนถีบตกรถเลยไอ้เหี้ยในหัวกูอะ ถ้าเอามอไซค์มา
เรากล่องมาพร้อมละ
มึงขี่ล้อตีนสัตว์ แป๊บนึงกูยังบ่พร้อม
เจิมเจิม
เจิมเซิร์ฟไม่ได้เยี่ยมมาก
เบิ่งเว้ยไอ้เหี้ยมันซอมบี้แม่ง มันขวางหน้าแล้วมันดันอ่ะกูต่ำบ่ได้อ่ะ
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ถอยหลังกูย่านนั่นอย่างเงี้ยซอมบี้ระเบิดอ่ะ กูเลยเบื้องหลังนะ มึงว่า ซอมบี้ระเบิดมากู น่าซา
กูบอกมันคือหมาคือมันมาทั้งสองโตเลยเว้ย ในใจคือ มึงติดดีอะไอเห็นซอมบี้ เอาไว้สัตว์
ไปลอง
วะเอาไว้ สวยความสวยมาเยือนกูแล้วล่ะ
แต่ไม่ไปตกหลุมของเฮียนี่นะ
แต่ไม่เสือกความไงประเด็น
ไปทางไหนวะ
แต่ปูบ้านนั่นปูบ้านน้อยๆที่นั่นน่ะอย่าไปซับประโคบเลยแล้ว